แบบฝึกอ่าน ชุดที่แปด คำที่ประสมสระอะ สระอี สระอ สระอำ อ่านออกเสียงคำ พูดดัง ฟังชัด อึดอัด มัดมือ ถือมีด ไม้ขีด รีดผ้า ตาบอด กอดเข่า บูดเน่า เฝ้าของ สองถาด ราดน้ำ ทำผิด คิดดี ที่สุด จุดไฟ ไข่ทอด ยอดไม้ ไปวัด